มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ฝันที่เป็นจริง แม่ค้าน้ำพริก พลิกชีวิตเป็นเศรษฐี วันที่ 1 กรกฎาคม 2566 ผู้สื่อข่าวจังหวัดแพร่รายงานว่านางเรนู บุตรชา อายุ 52 ปี แม่ค้าน้ำพริกตาแดงในตลาดสดทุ่งโฮ้ง ตำบลทุ่งโฮ้ง อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ ดวงเฮงถูกรางวัลที่ 1 สลากกินแบ่งรัฐบาลหมายเลข 922605 งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 จำนวน 2 ใบ รับเงินรางวัลไป 12 ล้านบาท โดยมีเพื่อนบ้านหลายคนมาร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะ นางเรนูเล่าด้วยความตื่นเต้นว่าฝันว่ารถจักรยานยนต์คู่ชีพของตนเองหาย ซึ่งเป็นรถยี่ห้อ Honda ทะเบียนรถ 5605 จึงซื้อลอตเตอรี่เลขท้าย 605 เอาไว้จำนวน 2 ฉบับ วันนี้หวยออกยังพูดกับสามีว่าเมื่อไหร่จะถูกรางวัลที่ 1 และวันนี้ก็ถูกจริงๆ นางเรนูกล่าวว่าเงินที่ได้จะนำไปจ่ายหนี้สิน ปิดค่างวดรถจักรยานยนต์ เก็บไว้ประกอบอาชีพ และเป็นทุนการศึกษาของลูกหลาน แล้วก็ดูแลแม่ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่ในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ